รายละเอียดที่บุคคลควรทราบเกี่ยวกับเรื่องกรรม ภิกษุทั้งหลาย กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตตาแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธ เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ คำที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้ว ย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะ เหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลาย คือผัสสะ ภิกษุทั้งหลาย เวมัตตา ความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า เวมัตตาแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย วิบาก คือผลแห่งการกระทำแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่าง คือ วิบากในทิฏฐธรรม คือทันควัน หรือว่า วิบากในอุปปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่า วิบากในอปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีก ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า วิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย กัมมนิโรธ คือความดับไม่เหลือแห่งกรรม เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความดับแห่งกรรมทั้งหลาย ย่อมมีความดับแห่งผัสสะ ภิกษุทั้งหลาย กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย อริยอัฏฐังคิกมรรค หรืออริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเอง คือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งนิทานะสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งเวมัตตตาแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกัมมนิโรธอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกัมมนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้ อริยสาวกนั้น ย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่า เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้วว่า กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตตาแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธ เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว